แพรเซี่ยงไฮ้ใครอาการใบเป็นลักษณะนี้นะครับ ใบหงิกใบงอใบเหลืองใบเบี้ยวนะครับ ดอกไม่มีนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เขาไม่มีดอกเพราะเขามีป่วยเป็นโรคอะไรหรือเปล่านะครับ หรือเป็นเชื้อราเป็นอะไรนะครับ ผมอยากให้สวยๆแบบนี้นะครับ ผมจะพามาทำวันนี้เลยนะครับ ผมก็ก่อนจะเข้าไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกคนที่รักในแพรเซี่ยงไฮ้นะครับผมใครอยากได้แพรเซี่ยงไฮ้ในปลูกแล้วเป็นแบบนี้นะครับ ให้สวยๆให้มันดูเพลินตราแบบนี้นะครับ แต่ว่าปลูกไปปลูกมาแล้วเกิดลักษณะใบเป็นจุดๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ใบหงิกใบกุดนะครับผมเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ อาจจะเกิดจากหนึ่งเชื้อราสองโรคใน อาการโรคต่างๆของเขานะครับโรคเชื้อราโรคใบหงิกใบงอใบขาดอย่างเงี้ยนะครับ ผมมีวิธีแก้นะครับวันนี้นะครับ จะพาเพื่อนๆมาทำนะครับ ว่าทำยังไงแก้ยังไงนะครับผมสูตรที่ผมจะใช้วันนี้นะครับ ไปดูกัน เตรียมน้ำมาหนึ่งบิ๊กเกอร์สองลิตรนะครับผมแล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับ Golden Flower นะครับ ป้องกันพวกแมลงศัตรูพืชเพลี้ย อะไรอย่างเงี้ยต่างๆ ได้ดีมากๆนะครับผมใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมนี่ใส่ลงไปแบบนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับผมนี่น้ำเหลืองๆตัวนี้นะครับมีชื่อว่า เอส อาร์ เค ช่องามนะครับกำจัดเชื้อรานะครับใบจุดใบเหลืองใบหงิกใบงอของพืชนะครับสองตัวนี้ผสมกันนะครับอัตราส่วนก็อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมก็ใส่ลงไปแล้วก็คนน้ำนะครับให้เข้ากันเลยนะครับผมทำไมผมถึงใช้สองตัวนี้นะครับเพราะว่ามันช่วงนี้มันมีแมลงเนาะฤดูร้อนอะไรเงี้ยเราก็ต้องใช้ควบคู่กันนะครับหรือจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับผมจากนั้นนะครับเราก็ปิดฝาบีกเกอร์นะครับเราก็นำไปใช้งานได้วิธีการใช้ก็ฉีดพ่นแบบนี้นะครับผม ฉีดพ่นเวลาไหนก็จะมีคำถามมาอีกนะครับก็ได้ทั้งเช้าตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับผมนี่ฉีดพ่นไปเลยนะครับและฉีดพ่นสัปดาห์ละกี่ครั้งนะครับสัปดาห์ละครั้งนะครับผมเพราะว่าสารพวกนี้ค่อนข้างจะแรงนะครับแต่ว่ามันไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์นะครับเป็นอินทรีย์สารนะครับผมนี่นะครับฉีดไปเลยนะครับหากเพื่อนๆใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็แนะนำให้ใช้เป็นสัปดาห์ละครั้งนะครับการฉีดพ่นพวกนี้นะครับช่วย ฟื้นฟูพวกแพรเซี่ยงไฮ้ก็พืชผักสวนครัวเรานะครับที่ใบหงิกใบใบเหลืองใบงอเชื้อราอะไรเงี้ยให้หายได้นะครับพวกเพลี้ยพวกอะไรเงี้ยคือกำจัดได้ดีมากๆเลยนะครับลองไปหาซื้อมาใช้ได้เลยนะครับขวดละหกสิบบาทมั้งครับที่ร้านขายอุปกรณ์เกษตรทั่วไปนะครับผมเราก็ฉีดแบบนี้ไปให้ทั่วๆเลยนะครับผมรับรองเลยว่าแพรเซี่ยงไฮ้อาการใบหงิกนะครับใบเหลืองใบงอใบเป็นจุดแมลงรบกวนเนี่ยหายขาดแน่ๆนะครับผมสัปดาห์ละครั้งนะครับผมลองดูสักสี่สัปดาห์ติด รับรองว่าเห็นผลมากๆนะครับบอกเลยนะครับผมไม่ว่าจะฉีดพ่นในพืชผักสวนครัวหรือไม้กินผลอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับพวกแตงกวาพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกคะน้าพวกอะไรต่างๆนะผักสวนครัวทุกชนิดอะใช้งานได้พวกพริกอะไรเงี้ยดีมากๆนะครับผมก็นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆลองไปหาซื้อมานะครับสองตัวนะครับผม ใช้ดีบอกต่อนะครับ ผมไม่ได้ค่ารีวิวไม่ได้อะไรนะครับ แต่ว่าผมลองทดสอบใช้มาสักพักแล้วมันเห็นผลนะครับ แก้อาการพวกที่ผมเจออย่างนี้ได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ อยากได้แพรเซี่ยงไฮ้สวยๆแบบนี้นะครับผมก็หมั่นตรวจสอบตรวจเช็คนะครับ ดูโรคต่างๆของเขาบำรุงเขาให้ดีๆนะครับผมเขาก็จะมีดอกให้เราตลอดทั้งเดือน ตลอดทั้งปีนะครับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับหากชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะเอาเทคนิคดีๆ เอาวิธีการบำรุงรักษาต้นไม้ดอกไม้เรายังไงมาฝากนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย